สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊กลำปางนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่องช่างโจ๊กลำปางนะครับ ข้างหลังนะครับเขากำลังทำการแปรรูปไม้นะครับ ผมจากท่อนซุงนะครับให้เป็นไม้เป็นแผ่นนะครับ เพื่อนำไปใช้งานสร้างบ้านหรือว่าไปทำเป็นอย่างอื่นนะครับ ผมเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านหลังนะครับผม
ครับนี่ก็เป็นท่อนซุงนะครับที่เราได้ทำการโค่นมาครับ ก็จะทำการแปรรูปนะครับ ให้เป็นแผ่นๆนะครับผม ดูเครื่องมือตรงนี้เนี่ยเองครับ ผมสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยตัวเองนะครับเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเพื่อนๆทำงานอย่างสนุกนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับผม เดี๋ยวเราชมบรรยากาศนะครับ การทำงานนะครับว่าเขามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ให้ไม้ เลื่อยออกมาได้เป็นแผ่นๆนะครับ จากท่อนซุงที่มันรูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ ผมก็ดูครับเครื่องมือง่ายๆนะครับ ก็ใช้เป็น ตัว ล้อกลิ้งก็คือแป๊บธรรมดานะครับ วิ่งบนรางซึ่งทำจากไม้ ไม้แปรหน้าสามนะครับเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ใช้เลื่อยซึ่งเป็นเลื่อยที่ ใช้เครื่องยนต์นะครับผม มานำเป็นตัวตัวจ่ายแรงนะครับ ช่างก็จะใช้ประสบการณ์นะครับผมในการตัดนะครับให้ไม้มันได้ขนาดนะครับ สังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้มีการวัดหรือว่าไม่มีไกด์ไม่มีรั้วในการตัดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมซึ่งใช้ประสบการณ์ในการตัดอย่างแท้จริงนะครับด้วยความที่หน้าของใบเลื่อยนะครับผมมันเป็นหน้าที่ใหญ่หน้าที่กว้างนะครับผม ตัวใบเลื่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวบังคับให้ตัวแผ่นไม้เนี่ยมีความหนา เท่ากันตลอดทั้งแผ่นนะครับผมอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมถ้านำไป ใช้งานก็เดี๋ยวจะนำไปเข้าเครื่องรีดหรือว่าพวกประเภท ตีลิ้นตีบัวอีกทีนะครับผมตรงนี้ก็ตัดให้ได้ขนาดที่ใกล้เคียงกันที่สุดก่อนนะครับ ก็ถ้าไปเข้าเครื่องรีดสายชิดนะครับ มันก็จะเป๊ะๆนะครับผม เนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาไม้เข้าไปเนี่ยก็คือตัวใบเลื่อยนะจะเป็นตัวบังคับนะครับให้ไม้ มันมีความหนาเท่ากันเกือบทุกแผ่นนะครับผมตลอดทั้งแผ่นนะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็เลื่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ไม้มาเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะสร้าง ชิ้นงานต่อไปนะครับผมก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม บรรยากาศการทำงานมาให้ดูนะครับผมช่างโจ๊กลำปางนะครับ สวัสดีครับ